นี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาคาเฟ่ที่โคตรจะ mass คือตอนเนี้ยคาเฟ่เนี่ย mass ที่สุดแล้วในสุขุมวิท โอเคค่ะทุกคนพอใครมาถึงแล้วนะ เราก็จะมาเข้าตรงนี้เลยอยู่ชั้น2ซึ่งความจริงต้องขึ้นลิฟต์แต่ลิฟต์เสีย
คือวิวดีมากนะทุกคนเห็นปะคือจะเห็นแบบ feel นี้เลยแล้วแบบนั่งแสงดีทุกมุม
แต่ถ้าต้องเลือกอร่อยเหมือนกัน ไม่หวานไป ขนาดหวานร้อยยังไม่หวานเลยหรือเรากินหวานไปวะ
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาคาเฟ่ที่โคตรจะ mass คือตอนเนี้ยคาเฟ่เนี่ย mass ที่สุดแล้วในสุขุมวิทซึ่งมันอยู่ในซอยสุขุมวิท24 ทุกคน เราตื่นเต้นมากเพราะว่านุกรู้สึกว่ามุมถ่ายรูปที่เนี่ยแอบติดแกรมนิดๆไม่รู้ว่าจะถ่ายออกมาแล้วจะสวยไหม แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่ามัน mass จนคนต่อคิวถ่ายรูป ความจริงอะมัน mass มาสักระยะหนึ่งแล้วนะนุกทิ้งเวลานานมากแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นุกมาคนยังเยอะอยู่ไหมตื่นเต้นเหมือนกัน ทุกคนเอาจริงเนี่ยคือตรงนั้นแหละ ที่คนยืนกันเยอะๆอะนี่ขนาดมันเลิก mass แล้วจริงป่ะวันเนี้ยมันยัง mass อยู่เลยเหรอ คนยังเยอะอยู่เลยเราจะมีถ่ายรูปไหมเนี่ยมาบ่าย 2แล้วเนี่ย ก็คือถ้าใครมานะคะ สามารถเข้ามาจอดรถได้เลยตรงโรงแรม เดวิดนะคะ ทุกคนก็คือเข้าไปในซอยตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้เลย โอ้โห จะได้ถ่ายไหมเนี่ย คนเยอะมาก โอเค ทุกคนถ้าใครมานะคะ อาจจะหาทางขึ้นไม่เจอก็คือขึ้นตรงนี้เลย แล้วก็ ขึ้นไปที่ชั้น2นี่นะคะ ชื่อคาเฟ่ก็จะติดอยู่เลยชั้น2แบบ mandrakecafe
โอเคค่ะทุกคนพอใครมาถึงแล้วนะ เราก็จะมาเข้าตรงนี้เลยอยู่ชั้น2ซึ่งความจริงต้องขึ้นลิฟต์แต่ลิฟต์เสีย ตื่นเต้นมากถ้าไม่ได้รูปนะฉันกรี๊ดนะคนนั้น อันนี้ลุกเอาลุกกันอยู่ตัวก็ประมาณ
นี่ทุกคนเราสั่งเป็นชาไทยแล้วก็มัทฉะลาเต้เอ้ยหวานร้อยมาดูกันกินได้ปะ เดี๋ยวลองชิมก่อนคือวิวดีมากนะทุกคนเห็นปะคือจะเห็นแบบ feel นี้เลยแล้วแบบนั่งแสงดีทุกมุมคุณอะ คือตรงนี้ถูก คือแสงดีมากทุกคนขนาดถ่ายแบบแอะขนาดถ่ายผ่านวิดีโอแต่ไม่ได้เอาแว่นลงมา โอ้สั่งเป็นชาไทยแล้วก็มัทฉะลาเต้ราคาแอบสุขุมวิทอยู่2แก้ว350อยู่ที่แก้วละประมาณ150เดี๋ยวลองชาไทยก่อนว่าอร่อยไหมแต่ถ้าเหมือนน้ำเปล่าเลยสบายเลยนะ อุ้ยชาไทยอร่อยมาก
ชาไทยอร่อยมากไม่หวานไปแล้วก็แบบละมุนนมอ่ะ เฮ้ยชาไทยอร่อยมาก แม่ลองชาไทยตามด้วยชาเขียวมันจะเข้าไหมเนี่ย แต่อันนี้เป็นมัทฉะลาเต้นะคะ คือสาวเราแบบเราสาวคลีนแบบเราก็ต้องกินมัทฉะวะ มัทฉะนม คิดแคทเลย แต่ถ้าต้องเลือกอร่อยเหมือนกันไม่หวานไปขนาดหวานร้อยยังไม่หวานเลยหรือเรากินหวานไปวะ มากินชาไทยความจริงแล้วเราไม่ได้ตั้งใจเอามากินอะไรหรอกเราตั้งใจมาถ่ายรูปเพราะว่ามุมถ่ายรูปที่เขาจึ้ง ซึ่งมันจะมีประมาณ 2-3 มุมคือมีมุมเนี่ยสองแบบหันทางนู้นหนึ่งทางนี้หนึ่งอะวะแล้วก็ลงไปข้างล่างอีกหนึ่งหนึ่งสอง ข้างล่างสามแล้วก็ตรงนั้นสี่ประมาณสี่มุม ใครที่มานะคะกลัวแบบไม่มีที่จอดรถอย่างที่หนูบอก ตรงเนี้ยจะเป็นที่จอดรถสามารถเข้าไปได้เลยเนี่ยซอยเนี่ย แต่ตอนนี้นะ หามุมถ่ายรูปดีกว่าคือคนแน่นมากต้องรอแบบสลับเปลี่ยนเวียนวน เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้แหละนะวันนี้ก็ชิลๆเหมือนเดิมปะมาคาเฟ่ที่นั่งนะเขาจะมีทั้งโซนในโซนนอกทุกคนแต่ส่วนใหญ่ข้างในก็จะเป็นแอร์แล้วข้างนอกก็แบบร้อนๆหน่อยแต่ว่า คือเขาก็มาถ่ายรูปไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันสักหน่อยซิมาจับมุมหน่อยว่าจะเป็นยังไงคลิปนี้ไวๆถ่ายรูปแล้วไปเลย เดี๋ยวเรานะคะจะไปถ่ายมุมตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้สองแล้วก็ตรงนั้นที่เป็นเชอรี่สาม
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มุมถ่ายรูปคาเฟ่คือจบแล้วนะก็คือ ตรงนั้นเลยแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นรูปให้ดูเดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมเก็บข้างนอกอีก3มุมแล้วเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ดูทีเดียวคือจะบอกว่าแสงจึ้งจริงลูกนะชอบมาก แต่ภาพรวมคือดีอะคือคนมาถ่ายรูปฉ่ำคือถ้ามาตรงเนี้ยไม่ได้แค่ที่เดียวที่ถ่ายรูป
นี่นะทุกคนอันนี้ก็คือที่จอดรถนะเราจะจอดตรงนี้ก็คือเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่เราก็เลยคาเฟ่นี้ก็แบบมุมถ่ายรูปจึ้งจริงแต่ว่าแนะนำว่าให้มาบ่ายๆนะเพราะว่าขนาด มาบ่ายยังร้อนเลยนุกมาประมาณบ่ายสองแต่ว่าคนเยอะจริงทุกคนคือยังเยอะอยู่เลยแล้วก็มุมถ่ายรูปข้างบนข้างล่างคือสวยจับ มุมถ่ายรูปก็มีทั้งข้างบนข้างล่างนะคะก็คือเลือกเอาเลยแต่ว่าที่ทิศก็คือจะเน้นถ่ายข้างบนแล้วก็ลงในโซเชียลนะคะก็คาเฟ่นี้ถ้าใครอยากมาเดี๋ยวนุกแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะไม่ลงแล้วอ่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะนุกฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด super thanks ด้วยคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลยบ๊ายบาย